เจริญพร ในโอกาสส่งท้ายปีเก่า ในการที่จะขึ้นปีใหม่ 2565 อาตมาก็ต้องขอ เจริญพร ขอความมีสิริมงคลจงบังเกิดกับทุกท่าน ขอความสวัสดีจงมีแก่ทุกท่าน และก็ขอคุณพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงช่วย อภิบาลคุ้มครองญาติโยมทุกท่าน ให้มีความสวัสดีโดยทั่วหน้ากัน การที่เราจะมีความสวัสดี จริงๆแล้วเนี่ย ด้านหลักก็คือว่าการกระทำของเรา การกระทำของเรานั้น จะเอื้อเฟื้อนะต่อ บารมีที่จะเกิดขึ้น เมื่อเราทำดีแล้วเราคิดดีแล้ว เราพูดดีแล้ว สิ่งต่างๆที่จะเกิดเป็นมงคลกับชีวิตของเรานั้นก็จะเกิดขึ้น เกิดขึ้นด้วย ตนเองด้วยตัวของเราเอง อันนี้เป็นหลักยึดในทางพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านได้ทรง อธิบายไว้ ตนเป็นที่พึ่งของตน อันนี้ก็หมายความรวมถึงว่า เราสามารถ ประสบความสำเร็จ ในด้านต่างๆไม่ว่าการประกอบอาชีพหรือการงาน หรือว่าการใช้ชีวิตต่างๆก็ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นมาจากตนเองทั้งนั้น คราวนี้อาตมาก็จะพูดถึงองค์ประกอบแห่งความสำเร็จในเรื่องของการงาน ความสำเร็จทางด้านการงานนั้น เราต้องมีศรัทธาในการทำงาน ถ้าเราไม่มีศรัทธาต่อการทำงานแล้ว แรงจูงใจในการที่เราจะขยันหมั่นเพียร หรือมุ่งมั่นในการงานนั้นก็น้อย ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมี ความมุ่งมั่น ก็คือมีศรัทธาต่องานนั้น ทำจริงจัง มีศรัทธาแล้วยังไม่พอ ยังต้องประกอบด้วย สิ่งที่เราเรียกว่า สติปัญญา คือปัญญาที่เราจะทุ่มเทในการคิดพิจารณาไต่ตอง ในการทำการงานนั้นให้สำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดี แล้วมีประสิทธิภาพที่สูง เราจึงจะสามารถที่จะทำให้การงานนั้น ได้ผลดีเลิศ ไปสู่จุดมุ่งหมายที่เราปรารถนาได้ มีบุคคลแนะนำ ไว้ดังนี้ก็คือว่า เขาเป็นคนที่ คิดว่า เขาจะปรุงอาหาร ให้อร่อยที่สุด นะ เพื่อให้คน ได้รับประทานอาหารที่อร่อยที่สุดด้วยฝีมือของเขา แล้วเขาก็คิด พิจารณา ทดสอบทดลอง จน เป็นอาหารที่มี รสชาติที่ดี อันนี้ก็ยกตัวอย่างสั้นๆขึ้นมา นอกจากสองประการนี้แล้วนะ นอกจากสองประการนี้แล้ว ก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่จะต้องกล่าวก็คือว่า ในเรื่องของ ความตั้งอกตั้งใจ ตอนนี้ความตั้งอกตั้งใจเนี่ยเราเรียกในภาษาพระก็คือว่า สมาธิ สมาธิก็คือ ใจที่จดจ่ออยู่กับการงานนั้น คราวนี้เมื่อเรามีใจจดจ่อต่อการงานนั้นแล้ว เราก็จำเป็นจะต้อง มีความบากบั่น มีความขยันหมั่นเพียรนะมีความเพียร สู้ไม่ถอย จริงจัง เหนื่อย อย่างไรก็สู้ นะเหนื่อยอย่างไรก็สู้ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของ สมาธิ กับความเพียรเนี่ยก็ต้องคู่กัน เพื่อให้ความสำเร็จได้เกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่าจะการใช้ชีวิตการงานต่างๆก็ดี นะอันนี้ก็เป็นคู่ที่สอง แต่อีกอย่างหนึ่ง ที่หล่อเลี้ยงนะทั้งสี่ประการที่กล่าวมา เบื้องต้นนั้น เขาถือว่าเป็นยอด นะเป็นยอดเรือน นะเป็นยอดของเรือน นั่นก็คือ สติ นะการมีสติ นะก็คือการคุม สิ่งที่เรากำลังกระทำ ไม่ให้เผลอไผลไม่ให้ ล่วงละเมิดในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ให้เข้ามา ขัดขวางการทำความดี หรือขัดขวางความสำเร็จในชีวิตของเรา ดังนั้นทั้ง5ประการที่อาตมายกขึ้นมา ก็เป็น สิ่งที่ประกอบ ในส่วนที่อาตมาได้กล่าวในเรื่องของขอให้ความสำเร็จจงมาเกิดขึ้นกับญาติโยมทั้งหลาย มงคลทั้งหลาย ได้เกิดขึ้นกับญาติโยม ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นองค์ประกอบ ด้วยตัวของเรานะสำคัญที่สุด ส่วนในเรื่องของ ความผันผวนผันแปรต่างๆเรื่องโชคลาภต่างๆนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ถึงแม้ว่าเราจะทำดีแล้วเราก็ต้องเตรียมใจไว้สักนิดหนึ่ง ว่าสภาพแวดล้อมก็ดี หรือว่าสิ่งต่างๆก็ดีมันเป็นอนิจจัง เมื่อมันเป็นอนิจจังแล้วเนี่ย มันไม่แน่ นะมันเป็นอนิจจังแล้วมันไม่แน่ ถึงเราจะมุ่งมั่นมันก็ไม่แน่ มีแต่ความอดทน บากบั่นเท่านั้นนะที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วใช้ปัญญาไต่ตอง มีสติมีสมาธิ สู้ให้ถึงที่สุด ดังนั้นอาตมาก็คิดว่าปีใหม่ ที่จะมาถึงไม่กี่ชั่วโมงนี้ ก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านทั้งหลาย ในการมุ่งมั่น ทำสิ่งที่ดีงามต่อไป สำหรับวันนี้อาตมาก็ต้องขอ เจริญพรขอความสำเร็จ ความสมหวัง ความมีสุขภาพดีจงมาเกิดขึ้นกับทุกท่าน ก็ขอเจริญพร